ค่ะใบนี้ก็จะเป็นสินค้างานช็อปนะคะ เป็นใบเล็กสะพายข้างนะ ด้านหน้าเขาเป็นสีแดง แต่ว่าไม่ใช่สีแดงแบบสว่างนะคะ เขาก็จะเป็นสีแดงตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังเขานะคะ ก็จะมีช่องใส่บัตรให้นะคะ ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม ทั้งหมด สี่ ช่องนะคะ ส่วนด้านข้างเขาก็จะเป็นขีบแดงแบบนี้นะ ส่วนด้านหน้าเขาก็จะเป็น หนังนะคะ ผ้าเอ่อ ผ้าแคนวาสลายซีนะคะ ตัวนี้เป็นสินค้าช็อปนะ ด้านในเขาก็จะเป็นหนังสีเลือดหมู น้ำตาล น้ำตาลออก ออกอมแดงนิดนึงนะคะ ส่วนเดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามนะคะ ว่าใส่โทรศัพท์ได้ไหม อันนี้เป็นโทรศัพท์ iPhone น่าจะหกพัดนะคะ ขนาดหน้าจอเขายาวเกือบเกือบสิบหกเซนนะคะ นุ่นใส่ให้ดูนะคะ ก็นี่นะคะ ได้นะ ใส่ได้นะคะ ปิด สะพายแล้วก็ประมาณนี้นะคะ ตัวสายโซ่ตัวนี้เขาไม่สามารถปรับระดับได้นะคะ นี่นะคะ ก็ ก็ ก็ไม่มีอะไรเนอะใบนี้ เดี๋ยวนุ่นวัดขนาดให้ดูนะคะ ขนาดของเขา ความสูงเขาคร่าวๆนะคะ ประมาณเจ็ดนิ้วนะ ส่วน ความกว้างเขานะคะ ประมาณสี่นิ้วนะคะ แล้วก็ ความหนาของเขาประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ก็สำหรับใบนี้ใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ตัวโซ่ของเขาตัวนี้จะเป็นสายสีดำลมควันนะคะ เป็นสายสีดำลมควันนะ สะพายแล้วก็เท่ดีนะคะ ประมาณนี้นะ นี่นะคะ